เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน พี พี เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่กำลังรอคอยรุ่นนี้อยู่กับ บี วาย ดี SEALION หก ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้เปิดมาที่เพียง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันรถคันใหญ่สุดหรูเลยค่ะ คันนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามด้วยเบาะหนัง ปรับคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย พร้อมกับระบบระบายอากาศที่เบาะด้วย ห้องโดยสารด้านหลังก็นั่งสบาย ใครที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่งสบายมาก เข้ามาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงนะคะ Infinity ลำโพงถึง สิบ ตำแหน่งนะคะ มีแอร์ห้องโดยสารด้านหลัง มีตัว Panoramic Sunroof นะคะ ให้คุณเนี่ยใช้งานเอาไว้แบบ รับลมชมดาวกันได้แบบสวยงามตามท้องเรื่อง และที่สำคัญประหยัดถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะคะ ใครที่ชอบรถไฮบริดเนี่ยแอนบอกเลยว่า บี วาย ดี SEALION หก คันนี้นะคะ คุ้มค่าการรอคอย คุ้มราคามากๆนะคะ คันนี้สนใจติดต่อเซลแอนได้เลยที่ บี วาย ดี สออรุณพิษณุโลกนะคะ มีให้คุณเนี่ยรับจองสิทธิ์กันไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ นี่คือดีไซน์ห้องโดยสารเขานะคะ อยากให้คุณเนี่ยมาสัมผัสรถคันจริงกับแอนเลย แล้วก็รับจองสิทธิ์ตอนนี้ใช้เงินเพียง หนึ่งหมื่น บาทจ้า